ถ้าไม่มาแล้วคุณโคตรจะพลาดเลยแล้วกัน
เหมือนได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งตามชื่อ New Life เลยครับ เป็นการเกิดใหม่ที่เชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าเดิม มุ่งมั่นมากกว่าเดิม แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายมากกว่าเดิม
เราต้องโฟกัสมันตลอดเวลา ถ้าเราโฟกัสและอยู่กับมันได้ตลอดเวลาเราสำเร็จแน่นอนครับ
ใช่เปรียบเหมือนออกซิเจน
เหมือนเรากลับไปเราไปเจอมลพิษเจอทัศนคติที่ไม่ดีพอกลับมาค่ายแล้วเราก็ได้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้วางแผนได้คิดวิเคราะห์ต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ไม่มีคำว่าไม่เชื่อค่ะ
ได้ทั้งการตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร
ทุกๆคนที่อยู่ในทีมอะครับ พยายามแบบ cheer up ให้เรามั่นใจมากขึ้น กล้าเป็นตัวเองมากขึ้นครับ
คือหนูอะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอน สามารถกล้าเข้าหาคนยอมรับคำปฏิเสธ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเจอคำปฏิเสธ แล้วก็ยังคงมีความมั่นใจค่ะ
ค่ายสอนว่าผู้ชนะจะไม่ยอมจำนนค่ะ ถ้าผู้ยอมจำนนจะไม่มีวันชนะ
ค่ายมันคือลมหายใจ ค่ายมันคือการที่เรามาเพื่อมาเป็นบรรยากาศ เราไม่ได้มาเป็นเพื่อรับแค่บรรยากาศ แต่เราจะมาเป็นผู้สร้างบรรยากาศให้กับค่าย
สำคัญสุดเลยคือมันได้ represent ตัวเราเองนะครับ เมื่อเราคิดที่อยากจะทำให้คนอื่นอ่ะ คนที่ได้มากที่สุดก็คือตัวเรา
ได้ค้นพบตัวเองในอีก part หนึ่งที่เคยมีอยู่ แต่มันลืมไปนานแล้ว มันหายไปพักใหญ่ ๆ แล้วก็ได้รับความรู้สึกนั้นกลับมา
ตัวเองอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้นจากแต่เดิมที่ไม่มีความมั่นใจเลย
วันนี้ความเชื่อมั่นสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้
คือถ้าไม่มาก็คงไม่ได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบสามารถทะลุกรอบตัวเองออกมาได้ในทุกๆครั้งมันเหมือนแบบสิ่งมหัศจรรย์ที่เราทำให้เรารู้จักกับตัวเองมากขึ้น อันนี้คือชอบมากเลย
ถ้าไม่มาค่ายนี้บอกเลยว่า ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เพราะหลักสูตรแบบนี้มันหาเรียนจากนอกห้องเรียนไม่ได้แน่นอนครับ
ความคิดมีตัวตนและทรงพลานุภาพมากที่สุดในโลก เพราะเชื่อว่าทำได้ คุณก็ทำได้ตั้งแต่ที่คุณคิด